พี่โดเห็นถั่วใช่ไหม โอเคเลยนะร้านนี้นะคุณ ดีมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว ใกล้ค่ำครับ ผมยืนอยู่ ตัวเมืองนครปฐมครับตรงไปทางนู้นก็ไปองค์พระปฐมเจดีย์ฮะ เรามาอยู่กลางเมืองนครปฐม เขาเรียกถนนอะไรล่ะ ไม่รู้จัก แต่ว่า ทางฝั่งนู้นนะเป็น มหาวิทยาลัยศิลปากร เราจะมาทาน นี่กันฮะ ร้านอาหารเวียดนาม กลางตัวเมืองนครปฐม ใบเมี่ยง ใบเมี่ยงคาเฟ่เนาะเขาเรียกว่าใบเมี่ยงคาเฟ่ อาหารเวียดนามแหนมเนือง มีกุ้งพันอ้อยด้วยนะ ไป เดินไปหาที่นั่งกันร้านเขากว้างขวาง โอโถงกว้างขวางดีครับเพื่อนๆ3 คน มีจองหรือเปล่า ในที่นั่งเรียบร้อยครับ ร้านเขาโอโถงกว้างขวางดี บรรยากาศดี เดี๋ยวมาดูเมนูกันเมนูเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นพวกส้มตำตำลาว ตำเส้นเล็กกากหมู
ไม่มีข้อ
นี่
แม่
สามชั้นทอดน้ำปลาก็มีนะพี่โด
ไทยปู
เวลาดูเมนูแล้วเขาจะมี เมนู รายละเอียดมาให้ติ๊กนะฮะ มาให้เราติ๊กแล้วน้องเขาก็รับออเดอร์ไปดู นี่เป็นไงครูตั๊กราคาของร้านนี้
ก็ ไม่แพง
ไม่แพง90 กว่าบาท80 90 บาท แหนมเนืองเท่าไหร่
150
150 บาทไม่แพง เดี๋ยวมาดูกันว่า มากน้อยขนาดไหน มาชนแก้วกันหน่อยสิ คุณแม่อะไรแตงโม ชนแก้ว โดอะไรเนี่ยเดี๋ยว FC เข้าใจผิดกินอะไรมีฟองเนี่ย โดโดกินชามะนาวแต่ชามะนาวมีฟองฮะ มาแล้วอันนี้คือแหนมเนือง นี่ฮะแหนมเนืองมาร้านนี้ก็ต้องกินแหนมเนือง ครูตั๊กเขาค้นพบนะร้านเนี้ย
อืม
แต่เขามาร้อนๆนะเขาแบบรู้สึกมันอุ่นๆอยู่ในห้องแอร์ยังมีนักบินเข้ามาได้ด้วยเหรอ แหนมเนือง โชว์หน่อยสิ โชว์ภาพหน่อยสิ นี่แต่หอมอะหอมอะไรอ่ะหอมหมูเหรอ
ดิ
รู้สึกว่าเขามันหอมอ่ะ คุณได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นว่าเขาย่างมาหอมๆเนาะ
สวัสดีปีใหม่
หอม อันนี้โดโด้ไม่ค่อยสบอารมณ์เหมือนกับว่าไม่อยากมา
นกเอ้ยนกไม้เอ้ยบิน
ไม่อยาก ก็ต้องค่อยๆให้เขายอมรับความจริง คุณตั๊กชิมเลยแหนมเนืองตักให้พี่โดโด้หน่อยโดโด้
นะเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวให้คุณแม่ตักให้ คุณแม่ตัก พ่อโดจะกินแต่ตัวแหนมเนือง มันหอมนะรู้สึกว่า
ผักนะ
ไม่ต้องเยอะ พอก่อนนะ2ชิ้นพอก่อน2ชิ้นพอก่อน
มา
ต้องฝึกให้กินผัก เช็ด
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะบิ๊ก
รู้สึกว่าหอมอ่ะทำไมหมูเขาหอมนะ คุณรู้สึกอย่างนั้นไหมรู้สึกว่าหมูหอม เนี่ยตัวหมูเนี่ยหอมมาก หอมหอมเขาย่างมาใหม่ๆขอผักหน่อย กินตามสไตล์ของผม
อืม อืมอืม
ผัก สดใหม่ดีครับ
อืม
อันนี้ กระเทียม กระเทียมกับมะม่วง
อืม
กระเทียมกับมะม่วง แล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีกล้วย แล้วก็พริก
ด้วยนะคะมีแผน
หอมยอมรับว่า หมูเขาย่างมาหอม ชอบอ่ะหอมมากเลย ชอบเพราะแหนมเนืองหอม ชอบเพราะหมูหอม
โอ้ย
ข้าวเขาไม่เล็กนะ มาแล้วครับกุ้งพันอ้อย หนูแหนมคลุก กุ้งพันอ้อย ร้านนี้แหนมคลุก
อร่อยนะ คือก็ ทำ
ขอชิม อันนี้สะใจเขามีใบสะระแหน่ด้วยนะ มีสะระแหน่ด้วย
ยาย นี่
เฮ้ยหมูหนี หมูวิ่งหนี
อุบัติเหตุจากเหนือ อุบัติเหตุ
แหนมคลุกน่าอร่อย
รอม
แหนมคลุกน่าอร่อยมาก
อยาก
กรอบ
พี่โดเห็นถั่วใช่ไหม โอเคเลยนะร้านนี้นะคุณ ดีมาก อร่อย ขอชิมแหนมคลุกหน่อยเขาให้ถั่วมาน่ากินมากเลย แหนมคลุกฮะ กรอบดีอะเนาะ ตัวแหนมคลุกก็กรอบ คือโดชอบเลยอะ อะไรมากรอบๆพี่โดชอบ อร่อยอ่ะ ทำมาใช่ มันกรอบทุกอย่างเลยอ่ะ มันก็กรอบทุกอย่างเลย ไม่เสียแรงที่เราขับรถจาก กรุงเทพหนีฝนมานะ บ้านเราหนีฝนมา กรุงเทพฝนกำลังตกฮะหนีมา มา3คนเขาให้มา3ชิ้นพอดีเลยกุ้งพันอ้อย แต่ว่า ผมจะบอกครูตั๊กว่ากินแล้ว ให้เอาอ้อยให้ผม อันนี้อะไรเอ่ย เมี่ยงทอด คุณสั่งไหมเมี่ยงทอด สั่งเมี่ยงทอดนี่ ก็คล้ายๆปอเปี๊ยะทอดอันนี้เมี่ยงทอดอันนี้กุ้งสามเหลี่ยม เนี่ยอันนี้เมี่ยงทอดที่โรชอบ อันนี้กุ้งสามเหลี่ยม
โดมา โดมา
ไปชิมเลย
โดมา
ผมจะชิมอันนี้ก่อน
โดมา โดมา
กุ้งพันอ้อย
แต่มาคาราบาว ไปบ้าน
เส้นเหนียว แล้วก็ เอาน้ำจิ้มมาราด
อืม อืม ครับ อืม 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 พูดไม่ใช่
โอเคทุกอย่างเลยอร่อย ไม่กินเส้นแล้วเพราะ ไม่อยากกินแป้งเยอะ
โดมา
คุณจะถ่ายรูปก่อนใช่ไหม ส่งให้ครูตั๊กถ่ายรูปก่อน แบ่งหน้าที่กันฮะ ภาพนิ่ง อันนี้ เมี่ยงทอดก็น่าจะคล้ายๆปอเปี๊ยะทอดนะเนาะเพื่อนดูชัดๆอีกทีหนึ่ง กุ้งสามเหลี่ยม ถ้าเพื่อนๆมาแล้วจะสั่งนะฮะ อันนี้เมี่ยงทอดคล้ายๆปอเปี๊ยะทอด ชิม หลังจากครูตั๊กบันทึกภาพแล้วชิม มีกุ้งสามเหลี่ยม มันน่าจะคล้ายๆกุ้งกระจกนะเนาะ ที่เคยไปกินร้านอื่นๆเขาก็จะเป็นกุ้งผสมหมูแล้วก็ ทำเป็นแผ่นกลมๆอ่ะ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคล้ายกัน น้ำจิ้มคล้ายกัน3อย่าง กุ้งพันอ้อยกับ เมี่ยงทอด คล้ายกัน กรอบนอกนุ่มในฮะ กุ้งสามเหลี่ยม มาชิมเมี่ยงทอด ชิมเมี่ยงทอด
ตักน้ำไป
ดูในเมนูแล้วเขาไม่มีปอเปี๊ยะทอด แต่มีแต่เมี่ยงทอด เมี่ยงทอด
ไอ้
คล้ายๆกันมี วุ้นเส้น
ดู
มีวุ้นเส้นมีหมู แต่คุณตั๊กกำลัง ติดใจตัวนี้ใช่ไหม
ชอบมาก เพราะมันไม่เหมือนร้านอื่น
เขาไม่เหมือนร้านอื่นเลยเนาะ รสชาติเขาไม่เหมือนกับที่เราเคย
โอ้ ไป
กินร้านอื่น แล้วทุกจานเขาให้ผักมาเยอะแล้วก็ผักสดดีครับเพื่อน
อืม แบบ
มีหน้าลูกค้าเยอะเลย ลูกค้ามีโต๊ะจองด้วย คุณกันอ้อย คุณอ้อยห้ามทิ้งนะ ผมจะเคี้ยวอ้อย น่าทานมาก แต่อันนี้อร่อย แหนมคลุกเนี่ยเมื่อก่อนครูตั๊กสั่งผมจะไม่แย่งครูตั๊กกินหรอกเพราะว่า ผมมองว่ามันไม่กรอบ ผมชอบผมกับพี่โดชอบอะไรกรอบๆขอพริกมาเคี้ยวด้วย พริกก็กรอบ ทีแรก ตอนสั่งแหนมเนืองมาบอกว่าเขาให้ผักน้อยไปหรือเปล่าเนาะ แต่พอ เราสั่งอย่างอื่นมาด้วยเนี่ย ผักมามันไม่ใช่เป็นแบบเป็นผักประดับเนาะ เป็นผักที่เหมือนกับให้มาเพื่อแก้มกินกันจริงจังไปเลย น้ำจิ้มก็โอเค
อืม อืม อืม
อร่อยทุกเมนู
โอเค อืม อืม
ได้พริกมา
อืม
ได้พริกมาจาก นามาจาก
งาน
ดูเหมือนร้านยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มถูกใจมากเลย เข้ากัน
เดิน ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวท้ายหมดเดี๋ยวพ่อจะให้ทานอันนี้ไง ปอเปี๊ยะทอดไง
เผ็ดอยู่ใน
อืม
ไปดูเฟซมั่ง
ใช่ถูกใจ
คือว่าดี
โดโดแทะกุ้งพันอ้อยแล้วครับ โดกินอะไรกุ้งอะไรกุ้งพันอ้อย อร่อยไหมครับ น้ำจิ้ม กินไม่หมดเหรอ เอาไหมเอาหมี่ไหม ครูตั๊กกินไม่หมด ก็ แม่ให้ ส่วนผมเนี่ยผมจะแทะอ้อย เคี้ยวอ้อย อิ่มอร่อยมากครับเพื่อนๆ ถูกใจทั้งแม่ทั้งลูก นี่ฮะ บินแล้วครับนี่ มากับหัวซะแล้ว นี่ฮะ เพื่อนๆฮะก็ดูสนนราคานะครับเดี๋ยวผมสแกนจ่ายเขาก่อน อ๋ออร่อยอร่อยครับ ลูกค้าลูกค้าเต็มร้านแล้ว <laughs> ให้ดูบรรยากาศของร้านนะลูกค้าเต็มร้านแล้วครับ แล้วเขาก็มีไอติมมีของหวานเนาะ แต่ว่า โอ้น่าทานนะ ของหวานน่าทานนะเขามีหลายๆอย่าง สั่งกลับบ้านก็ได้ ไอติมไหมล่ะ ลูกค้า เต็มร้านแล้ว เมื่อกี้ลูกค้าแน่นร้านเป็นไงอะครูตั๊กสรุปร้านนี้ครูตั๊กหามา ก็ไม่ผิดหวังเนาะที่เรา ออกจากบ้านมา เราก็ หนีฝนเนาะขับหนีฝนแก้แค่เบื่อไปเรื่อยๆแล้วก็หาร้าน เราก็มาเจอเนี่ยฮะร้าน ใบเมี่ยง อาหารรสชาติดีก็นับว่าถูกใจเราฮะอาหารเวียดนามแล้วก็กินมาเยอะร้านนี้ก็ถูกใจเราแล้วก็ สะอาดอร่อย มีหน้าคนแน่นร้านเลย อ่ะ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว FC บ่นว่าโดโด้ไม่ยอมปิดคลิป
ไม่ยอม
ฝากกด1 2 3
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับเจอที่ต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไป กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน